สีแก้ววันท่าแล้วให้ทรงพรสีสุโธแห่งบาบอนจอมนาโคเจ็บวดีไทย ขอวันทายอไหวยาสีปฐมมาโคพระบารมีนบผู้จบงามบาดาลพูน ขอให้บุญโสคำน้ำห้อยสุบัติยางเนื้อว่างคิวพระไตแก้วหูเงืองแล้วได้ทอน วอนอินทาพ้มไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงสักขีฟ้านาคาเจ้าพระเจริญ เสือนทั้งสองพระองค์เจ้าปัดเป้าให้เย็นสมภูมิแห่งวังนาคราชพระบาทไทยยินดี สิงกองปีเสียบสวงย่อยองคองสนันคันเข่งคืนค